เวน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 
บอกเลยครับว่า เล่นคนเท่านั้นครับ ซาได้ไม่นานหรอกติลิพูดเลย ซาไม่ได้ไม่นานหรอก มึงซาได้ไม่นานหรอก
อุ้ย อะไรวะ ต้องได้หมดแล้วต้องได้หมดแล้ว
นี่ไง
อันนี้
นี่ไง อุ้ย ดวงน้อย ซาได้ไม่นานหรอกติลี่ ไม่นานหรอกบอกเลย นาคอดจังหวะนี้นาคอด
เชี่ยกูโยนแล้วเนี่ยโอ้
นี่นาคอด นาคอดไอ้นี่มันชื่ออะไรนะลืมชื่อแล้วตัวที่น้องเขาเล่นน่ะ
ตัวอะไรอะพี่
นาคอดอะมัน skin อะไรนะ
ไอคิรัว
ลืมชื่อคิรัวคิรัว คิรัวเอ้ยฟังไลฟ์อยู่ด้วยวะ เจ็บครับเจ็บจะแตกอ่ะบอกเลยไอ้นี่จะแตกแล้ว เราเอาด้วยอ่ะเราเอาด้วยอ่ะ แตกอีกหนึ่งไปดีเก็บสองครับ700 700ที่700ครับที่700อ้าว <laughs> เอาก็ <laughs> เอากูสองอย่างเลย พี่จะรอลาซะหน่อย ประเภทนั้นไง
จับทีมีชิบหาย
เล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้ตัวหลัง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 แตก โอ้พี่มาผิดทางวะสโล ยิงยิงสวยครับ
เฮ้ยผมว่าเกมแรกผมมึนๆหน่อยไอ้เหี้ยแม่ง
ใจเย็นเย็นใจเย็นค่อยๆจูนค่อยๆจูนยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่ ค่อยๆจูนไป
กำลังเอออยู่ รีเฟกช้าจัด
สวยครับกันสวยกันสวยเล่นมานาคอส แตกแตกแตก
โอ้ล่างมีประเด็นเอ้ยกะ โอ้โห
วางดวงเข้าแน่นอน ใจเย็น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 ค่อยๆหาของไป
ขอจูนสมองกันเบอร์อะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆจูนไปค่อยๆจูนไป เราน่าจะต้องเข้ากลางหรือเปล่า เดี๋ยวนะพี่ดูดวงอยู่ ดวงผมพยายามจะเล่นได้น่ะ ดวงเจ็บแล้วนะอุ้ย ขีป้าเยอะโอ้จบเลย มันมีอันตีอ่ะพี่เอามันไม่ตายอ่ะ
คนดูแบกด้วย
กำลังมากลางครับกำลังมากลางครับ ต้องรีบเคลียร์ wave ก่อนนิดนึงเจ็บแล้ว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 โอเมก้าเจ็บแล้ว แตกหมด แตกหมด สวยครับ อาจจะเย็นก่อนครับน้องๆ
มีแบ็กอัพ
พี่ช่วยเคลียร์ได้อยู่พี่โอ
มีแบ็กอัพ
้ยเดียวเกินไปว่าให้เข้าไปให้เข้าไปให้เข้าไป มันเคลียร์ไม่ทัน มันเหลือไอเนี่ยปัญหาคือเนี่ยไอทาร่าเนี่ยมันเก่ง มันเก่งมันเก่งจัดๆเลยเนี่ย สวัสดีครับ เล่นเตียวได้อยู่นะ
เดี๋ยว อย่าว่าแต่ทาร่าเลยพี่โจเกียน
โอ้โห ปัญหาคือ พี่เอามันไม่ตายเว้ยมันไอเนี่ยมัน เดี๋ยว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 ใจเย็นๆเฮ้ยมี ปัญหาคือ มันได้นี่ดิเลือดมันเด้งแรงด้วยดิ มีอันติด้วยเนี่ยลองเบิร์ดดู ไม่ทันว่ะ ไม่มีพี่ต้องตัดเลือดแล้วมั้งเนี่ยเล่นไงวะเนี่ยเฮียเล่นยากจัง
ทาร่ามึงก็เกินไปเพื่อน ฮิวแรงใช่ไหม
โอ้ทาร่าเอาเกินว่ะทาร่าเอาเกินว่ะทาร่าเอาเกินว่ะ ทาร่าเอาเกินว่ะ สวย
ตายดิ
โอเคดี
เออ
มาแล้วไงนี่ไงมาแล้วนี่ไง แป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะไหวละ โอ้ยโอเมก้าตัวหนึ่ง
โอ้โห
คีรีเจ็บ ใช่ครับดวงมันมาแล้วผมจะไม่ไหวเพราะดวงแน่ๆ สวยแผงหลังสวยเล่นแผงหลังก่อนอย่าเพิ่งสนใจทาร่า
เราต้องได้แล้วจังหวะนี้เราต้องได้แล้วอุ้ยด้วงด้วงเข้าหลัง
หลังรอปิดดวงรอปิดดวงอย่าดวงมันจะต้องแบบพยายามเข้ามาเวท คอมอน ไอ้เหี้ยไม่คอมอนวะ นี่อ่ะเล่นแผงหลังเล่นแผงหลังอย่าเพิ่งสนใจทาร่าเยอะ แตก
อุ้ยมันแช่อะไรกูล่ะเฮ้ย
เฮ้ยบ้าน เรียบร้อยเลยเนี่ย
ด้วง
โอเค โอ้โห ไอพ่อหนุ่มนี่ก็เกินไป
อืม
โอ้โห เสียมังกรเนี่ย ไปเสียดากกันเนี่ย โอ้โหเวแล้วไง เวแล้วไง
Language shared by humans and elves.
ใจเย็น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 
May I have this dance?
มันจะเอาบ้านมันจะเอาบ้านมันเล่นบ้านเดียวเลยเนี่ยอยู่บ้านเกินอะ เตียว บ้านก่อนลูกบ้านก่อนบ้านก่อนบ้านก่อน สวยไถสวยครับ อ่านเว็บดีๆอ่านเว็บดีๆโอ้เขาเดินป่วนแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นอ่านเว็บดีๆกลางเข้า ตัวเขาตายยากอ่ะต้องใจเย็นๆมาแน่มาแน่ นครสปิดเล่นล่างก็ได้นะเดี๋ยวกันกันก่อนก็ได้นะเลนเราต่ำหมดเลยครับสปิดไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกันกันได้อยู่ครับ เนี่ยเจอหน้านี่แหละโอ้ น้องแพ้จังหวะนี้คือแพ้เลยนะน้อง โอเคเอาเว้ยได้เว้ยสวย เขาเข้าบ้าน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 โอ้โหไอ้นี่ก็เกิน ไม่สนใจเลยเว้ยนะเขาไปเลยครับไปเลยนะเขาไปเลยนะเขาไปเลยไปเลยไปเลยระวังมันดักก็พอ ไปเลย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  เดี๋ยวอะไรมันไม่มีตัวดักตายอ่ะมีเตียวอย่างเดียวอ่ะ โอเคสวยไม่ไหวออกมาไม่ไหวออกมาฉีกเข้ามากลางได้อยู่ครับเดี๋ยวก็จะเกิดแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดแล้วไม่ต้องโถมพยายามเอาตายนะเดี๋ยวก็จะเกิดนะ ไปเปิดก๊อตรอเลยไปเปิดก๊อตกันไปเปิดก๊อตกัน ผมกว่าเร็ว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 12 วิ12 วิ12 วิ ด่วนๆเลยน้องด่วนๆเลย มาแล้วมาแล้วมีพันนิชใช่ไหม โอเคสวย
ถอยแล้วไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เราใจหมดนะเราใจหมดนะเราใจหมดนะ โอเคสวยครับ
ไม่อยู่แล้ว
ดีดวงปิดท้ายดวงปิดท้ายไปรับสองคนหน่อยที่ดวง ไปรับหน่อยปิดดวงได้โอกาสชนะเราสูงมากเลย ตอนดวงเบิร์ดสวนนะ
ดวงอยู่แถวแถวล่าง
ใช่ใช่ใช่หามันก่อนสิหามันก่อนสิพี่ก็ไม่ไหว พี่ก็ไม่ไหวกับมันเว้ย
เว้ย
ต้องมีคนทำร่างคนนึง
หายนะหายแม่มนะหนักแน่เลย
เล่นได้ครับสวยน้อง ดวงเจ็บดวงเจ็บ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เราดันได้เราดันได้
ไป
เอาป้อมเลยเอาป้อมเลยเอาป้อม
ไปไปไปสวยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ไม่ไหวว่ะดวงมันจะล่อแล้ว ดวงมันจะล่อแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้วัยรุ่น เจ็บดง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 เจ็บ
ดวงตายดวงตายดวงตาย
ตีลี่ตายตีลี่ตายสวยปิดบ้านครับผมปิดบ้านปิดบ้านโอ้ยไม่มีเว็บไม่มีเว็บกูไม่มีเว็บโอเคแทงให้เหรอพี่ไม่มี damage
ไม่นะไม่นะ
ได้อยู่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 ใจเย็นได้อยู่ได้อยู่ใจเย็นโก้โก้นิ่งไว้โก้นิ่งไว้นิ่งไว้โก้ นิ่งไว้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  นิ่งไว้เอ้ยเอ้ยเลือดมันเด้งเว้ยเลือดมันเด้งเว้ยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้นิ่งไว
ทำงานใหญ่ ทำ
้ เออนิ่งไว้นิ่งไว้เออไป <laughs> นิ่งไว้นิ่งไว้
แล้ว